แล้ววันนี้เขตหวงห้ามเบลซาก็จะปลดล็อกด่านใหม่แล้วนะคะทุกคน ก็จะปลดล็อกในเวลาประมาณ สิบโมงนะ ประมาณนี้นะคะ ก็จะเป็นในด่านของ
ค่ะ
สโนว์แอบข้างนั่นเองเนาะ นั่นก็คือไอ้เจ้าตัวคิงคองสี่แขนนั่นเองค่ะ และจำกัดพลังขั้นต่ำอยู่ที่ หกสิบเก้า เค เลยนะคะทุกคน ก็ไม่รู้ว่ามันจะโหดขนาดไหนนะ แต่ของรางวัลก็คือได้มากกว่าไอ้เจ้ากิ้งก่ารังสียักษ์นะคะ เสียดายอ่ะ วันนี้ใบไม่มีเวลาเล่นด้วยสิ ถ้าใครเล่นแล้วอ่ะอย่าลืมมาคอมเมนต์บอกใบด้วยนะว่ามันโหดมันสุดขนาดไหน และนี่ก็คือโล่สำหรับทีมอันดับแรกนะคะ ที่เคลียร์ในส่วนของสโนว์แอบข้างระดับยากได้นะ ตีไหนนี้ตั้งโชว์ที่บ้านบอกเลยว่าโคตรเท่ และนี่ก็เป็นทีมอันดับหนึ่งของดันกิ้งก่ารังสียักษ์นะคะ เรามาลุ้นกันว่าใครจะได้ขึ้นแท่นอันดับหนึ่งในดันสโนว์แอบข้างกันสำหรับเซิร์ฟสองสี่แล้วจะเป็นทีมเดิมหรือจะเป็นทีมใหม่
สำ
ไว้มาลุ้นกันนะคะทุกคน โอเคค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย